คืออภัยทานอันเป็นทานบารมีที่สูงส่ง
มีให้เพียงนิดน้อยแต่ให้ไปเกินร้อยไม่มีเงินตามงกุฎชฎาไม่เหนือ
ไมค์ใช้ได้ปกติเลยค่ะ มีการ test เสียงเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่มีการชำรุดใดๆ
มีสไลด์เอาเร็วเต็มพร้อมเลยหนึ่งสองเอาเลยสไลด์